สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับไอไอพาเพลินแล้วนะคะ วันนี้นะคะอาจจะมาสอนปัดแก้มนะคะ ปัดยังไงให้มันสวยนะคะ วันนี้อาจจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ก่อนแรกนะคะ เราก็ต้องทำยิ้มโหนกนะคะ ให้มันเห็นโหนกนะคะ นี่ค่ะ นี้นะคะ ตรงนี้ช่วงนี้นะคะ ปัดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ปัดลงนี้ค่ะ มันไม่แดงค่ะ คุณก็ต้องเพิ่มปริมาณไปอีกนะคะ ถ้าคุณต้องการ
สวยยังคะ
สวยยังคะ ยังไม่สวยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มมาอีกค่ะ
ทำอีก
สวยยังคะ
ทำอีกข้างให้เท่ากัน
เดี๋ยวเราก็ต้องทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันนะคะ นี่ค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ
ยิ้ม
ยิ้มนะคะทำตรงโหนกนะคะ แล้วก็ปัดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ปัดลง ถ้าปัดลงนี่ค่ะ ผิดวิธีเลยค่ะ นี่ค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นสูงสูงอ่ะ
ขึ้นสูงๆเลยนะคะ เอาถึงหัวแล้วก็ได้ค่ะ
เท่ากันยังคะ
เท่ากันนะคะ
ยังไม่เท่าเลยค่ะ
ยังไม่เท่าเลยนะคะ ต้องเพิ่มปริมาณนะ ถ้าคุณปัดแก้มไม่เท่ากัน คุณจะถูก อายนะคะ ทำเท่ากันก็ยังสวยอยู่ดีค่ะ แต่ต้องทำให้เท่ากันถึงจะสวยเวอร์นะคะ ปัดอีกค่ะ เท่ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็